ช้างไม่ใช่แค่สัตว์ตัวใหญ่ที่เดินเชื่องช้าในป่าหรือปรากฏในรูปภาพตามวัดวาอาราม แต่ช้างไทยคือหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และหัวใจของคนไทยมาช้านาน จากสนามรบสู่พิธีกรรมโบราณความลับถึงความผูกพันลึกซึ้งระหว่างคนกับสัตว์ใหญ่แสนรู้ ในโอกาสพิเศษอย่าง วันช้างไทย หรือแม้แต่วันธรรมดาเราอยากชวนคุณมาค้นพบ 6 เรื่องราวของช้างไทยที่ทั้งน่าทึ่งอบอุ่นใจและบางเรื่องคุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน 1. ช้างไทยเคยเป็นอาวุธสงครามที่ทรงพลัง ในอดีตช้างไทยเคยถูกใช้ในสงครามโดยเฉพาะในยุคอยุธยาและสุโขทัยการชนช้างระหว่างกษัตริย์ถือเป็นศึกศักดิ์ศรีเช่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเคยชนช้างกับพระมหาอุปราชาในสงครามยุทธหัตถี ซึ่งกลายเป็นตำนานประวัติศาสตร์ไทย 2. ช้างมีตำแหน่งบรรดาศักดิ์ ในสมัยโบราณช้างหลวง ช้างของกษัตริย์ จะได้รับยศเช่นเดียวกับขุนนางเช่น พระยาปราบเมืองขึ้นอยู่กับความสามารถความกล้าหาญและผลงานในสนามรบ 3. ช้างจำหน้าคนได้แม่นยิ่งกว่าที่คิด ช้างมีความจำดีมากสามารถจำคนที่เคยทำดีหรือร้ายกับน้อง ได้เป็นเวลานานมีหลายกรณีที่ช้างแสดงความรักต่อคนที่เคยดูแลแม้จะผ่านไปหลายปีหรือในทางกลับกันอาจแสดงความระแวงกับคนที่เคยทำร้าย 4. เสียงของช้างมีรหัสลับ ช้างมีระบบการสื่อสารที่ซับซ้อนกว่าที่คนทั่วไปเข้าใจทั้งเสียงร้องเสียงคำรามการสั่นเท้าหรือแม้กระทั่งเสียงความถี่ต่ำที่คนไม่ได้ยิน อินฟราซาวด์ ซึ่งสามารถส่งสัญญาณไกลเป็นกิโลเมตรเพื่อเตือนภัยหรือเรียกหาฝูง 5. พิธีรับขวัญช้าง คือความเชื่อโบราณที่ยังคงอยู่ เมื่อมีการนำช้างใหม่เข้ามาหรือหลังช้างไปรบหรือเจอเรื่องร้ายแรงจะมีพิธีรับขวัญช้าง เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจให้ช้างกลับมาสงบอ่อนโยนและพร้อมทำงานอีกครั้งเป็นพิธีที่ผสมผสานพุทธและพราหมณ์เข้าด้วยกัน 6 วันช้างไทยตรงกับวันที่ 13 มีนาคมของทุกปีถูกกำหนดขึ้นเพื่อระลึกถึงความสำคัญของช้างที่มีต่อประเทศไทยทั้งในด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทย ช้างไทยเป็นสัตว์สำคัญที่ผูกพันกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ไทยมายาวนาน แต่ปัจจุบันกำลังเผชิญกับปัญหาเช่นการสูญเสียถิ่นที่อยู่และการใช้งานอย่างไม่เหมาะสม จึงจำเป็นต้องอนุรักษ์ทั้งการดูแลตามธรรมชาติสร้างเขตรักษาพันธุ์และส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อให้ช้างไทยอยู่คู่ธรรมชาติไทยอย่างยั่งยืน